สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ ต่อไปผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับหลังการชั่งน้ำหนัก วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ดสีเวลาประมาณบ่ายสองครึ่งเป็นต้นไป สองคู่แรกนั้นก็จะเป็นมวยรอบคุณเสือนะครับ พิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์สาย เอ นะครับคู่แรกไม้เรียวท่าชยาสัตว์พบกับทางด้านเพชรเมืองเหนือสอยิ่งเจริญการช่าง คู่ที่สองก็จะเป็นใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ไทรทองจากบุรีรัมย์นะครับเจอกับโชคพิชิตโชติบางแสน คู่ที่สามคู่รองคู่เอกรายการวันนี้ก็จะเป็นวันชัยน้อยสอตเหี่ยวบางแสนพบกับทางด้านเจเจอพิมลศรีพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ และคู่เอกของรายการวันนี้เป็นการแก้มืออีกครั้งนะครับเพชรมรกตศิษย์นายกทวีปตะพงพบกับทางด้านดีเซนน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์ พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับเพชรมรกตเคยชนะมา แฟนคลับก็อย่าลืมนะครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอดนะครับ แอด พี เค สองสี่ ไลน์พักยกระบบอัตโนมัตินะครับสิ่งดีที่ผมแนะนำ ผมได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับเข้าไปกรอกข้อมูลเพื่อสมัครได้เลย หากติดขัดหรือไม่เข้าใจตรงไหนโทรสอบถามผมได้ตลอดเวลานะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ ผมพร้อมที่ให้คำแนะนำทุกๆท่านเลยนะครับ ที่ตรงนี้ก็จะมีราคาเรทเปิดมาก่อนวันชกสองวันสามวัน ราคาเรทหลังการชั่งน้ำหนัก ราคาเรทก่อนมวยชกและราคาสดๆจากขอบเวทีทั้งหมดบริการฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย และที่ตรงนี้นะครับร้อยละบาทสองร้อยละบาทเปิดให้เราดอกตัวบางทุน ใช้สิ่งดีที่ตรงนี้เป็นหลักประกันในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับ และพี่น้องที่อยากเข้าร่วมชายคา เอส พี เค สองสี่ นะครับ เป็น กลุ่มไลน์บริการข้อมูลมวยนะครับฟอร์มการชกน้ำหนัก ราคาสดๆจากขอบเวทีและก็มวยรักมาชอบจากเกจิอาจารย์หลายๆท่านนะครับทั้งหมดบริการฟรี อยากเป็นพี่น้องร่วมชายคานี้ก็บันทึกเบอร์โทรผมเช่นเดียวกันนะครับ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ ก็จะขึ้นไลน์ ทักมาได้เลยนะครับบอกว่ามีความประสงค์จะเป็นพี่น้องร่วมชายคาและ เอส พี เค สองสี่ พวกเรายินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับบริการฟรีทุกวันนะครับที่มีมวย เอส พี เค สองสี่ ที่เดียวจบครบทุกความมันการันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับ ขณะนี้มีพี่น้องร่วมชายคาอยู่ สองพันสี่ร้อย กว่าท่านแล้วนะครับ ต่อไปมาดูน้ำหนักครับคู่แรกนั้นไม้เรียวมา หนึ่งร้อยสิบสองจุดสี่ ลดไป ศูนย์จุดสี่ เพชรเมืองเหนือมา หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์เท่าพิกัด ใจสิงห์มา หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์เท่าพิกัดโชคพิชิตก็มา หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์เท่าพิกัด วันชัยน้อยมา หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์ เจเจก็มา หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์เท่าพิกัด เพชรมรกตมา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหก ลดไป ศูนย์จุดหก ส่วนดีเซนน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์มา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์เท่าพิกัด นี่เป็นน้ำหนักมวยวันนี้นะครับ ต่อไปมาดูราคาเรทนะครับเป็นราคาเรท เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับไม้เรียวเป็นต่ออยู่ที่เจ็ดสี่ ไม้เรียวเป็นต่อเจ็ดสี่ใจสิงห์เป็นต่อสามสอง วันชัยน้อยเป็นต่อเจเจห้าสี่ เพชรมรกตดีเซลน้อยเรทเปิดมาที่ใครต่อรองนะครับนี่เป็น ราคาเรทช่วง เก้าโมงสามสิบนาที ต่อไปมาดูมวยรักมวยชอบผมเลยนะครับ มวยรอบปูนเสือนี่เป็นการจับฉลากเอานะครับจับฉลาก ใครฟอร์มไม่ดีเสียเปรียบรูปร่างตัวเล็ก ต่อยฟอร์มไม่ใกล้เคียงกับเพื่อนเนี่ยก็จะโดนคัดออก เอาตัวสำรองเข้ามาแทนนะครับ ก็รักษามาตรฐานตัวเองนะครับ คู่แรกนั้นไมเรียวต้าเซยาสัตว์เป็นน้องชายของไม้แหลม เข่าในแข็งแกร่งสูงยาว ส่วนเพชรเมืองเหนือเนี่ยเตะต่อยรุนแรงทุกลูก หนักแรงนะครับต้นต้นมีลุ้นนับนอกได้แต่ว่าปลายปลายผมมองว่าต้านไม้เรียวยาก จิตใจของเพชรเมืองเหนือเนี่ย ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โดนแล้วยอมโดนแล้วนอนเรื่อยนะครับ คู่นี้ผมให้เป็นทีเด็ดนะครับเปิดหัวมา ไม้เรียวทัศยาสัตว์ เปิดหัวมาทำทุนครับเป็นทีเด็ดในรายการ คู่ที่สองใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ไทรทองนะครับมวยจากคูเมืองบุรีรัมย์ ตัวนี้เขาในแข็งแกร่ง หลักเหลี่ยมดีสู้ดีนะครับส่วนโชคพิชิตนี่สูงยาวใหญ่ ได้เปรียบรูปร่างนะครับ ใช้สีเสื้อของโชติบางแสนหน้าเสือเขาดีอยู่แล้วนะครับเรทเปิดมาใจสิงห์เป็นต่อสามสองคู่นี้ ใจสิงห์ได้เปรียบกระดูกการผ่านมวย ดีกว่าส่วนใจส่วนโชคพิชิตนี่เข่าในแข็งแกร่งหมัดหนักศอกคมหน้าเสือดี ผมชอบที่ใจสิงห์นะครับผมมองว่าได้เปรียบ กระดูก น่าจะตัวรอดได้ แพ้ชนะมีโอกาสได้ตังค์นะมีโอกาสได้ออกตัวบางทุน ผมชอบที่ใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ไทรทองนักชกจากบุรีรัมย์ครับ คู่รองคู่เอกรายการวันนี้ครับวันใจน้อยสิงห์ป่าปากน้อย วันใจน้อยสอดเหี่ยวบางแสนนะครับตัวนี้ซ้ายเนียนฝีมือดีฉลาดเขาเกมหยุดเป็นกลับมาให้ใจไว้สองสามไฟ ดีขึ้นเยอะ ส่วนคู่ชกคือเจเจอภิมลศรีวันนี้มาเยือน เรทเปิดมาเป็นรองแค่ห้าสี่ คู่นี้ใกล้เคียงกันนะครับ ฝีมือกับฝีมือนี่เจเจเขาก็ไม่กลัวนะถึงจะเป็นทีมเยือนแต่ว่าไม่กลัว ผมมองว่าน่ารองมาก รองไปที่เจเจอภิมลศรีวันนี้น่าจะพลิก คำใจชนะกลับบ้านได้นะครับคู่เอกของรายการวันนี้เพชรมรกตศิษย์นายกทวีปตะพงจากบุรีรัมย์ เจอกับดีเซลน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์ตัวนี้จากอุบล ช่วงหลังดีเซลน้อยดีๆขึ้นเยอะ ต่างกันกับเพชรมรกตซึ่งเคยชนะมาแต่ว่าความมั่นคงน้อยมาก ความเชื่อถือก็น้อยช่วงหลังไม่เอาเลยเลยนะครับ ขึ้นมาเป็นต่อก็พลิกแพ้ แพ้แบบแปลกๆแพ้ไปตามราคาวันนี้นะครับเรทเปิดมาให้ใครต่อรอง ผมให้เป็นทีเด็ดในรายการครับดีเซลน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์ช่วงนี้ซ้อมสังกัดไหนค่ายไหนไปติดตามดูนะครับหน้าเสือเขาแรง ตัวเงินเขาแรงถ้าสู้จริงวันนี้ร้ายมาก น่าจะหลังแค่นี้สำเร็จเป็นทีเด็ดในรายการนะครับเรทเปิดมาแค่ใครต่อรอง มาดูมวยรักมวยชอบอีกครั้งนะครับคู่แรกนั้นชอบไปที่ไม้เรียวท่าแซะยาสัตว์ดีกว่าครบวงจร คู่ที่สองชอบไปที่ใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ไทรทองเก๋าเกมกว่ากระดูกดีกว่าน่าติดตาม คู่ที่สามรองไปที่เจเจอพิมลศรี หนักแรงฝีมือดีวันนี้มีโอกาสพลิกชนะเยอะมาก และคู่ของรายการวันนี้ ชอบไปที่ดีเซลน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์หน้าเสือตัวเงินวันนี้ไม่เป็นรอง และความเชื่อถือเดี๋ยวนี้ดีกว่า ซ้อมเยี่ยมเป็นทีเด็ดในรายการครับเพจเปิดที่ใครต่อรอง ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มีผมมาโดยตลอดนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ